อันนี้ไม่อยากให้คนเข้าใจโอ้เดี๋ยวนี้อาจารย์เสรีอาจารย์พิเชษฐ์อาจารย์กติกา <laughs> เซ็นมันนั่งคุยกันบอกมีอาหารเสริมให้คุณภาพชีวิตคนเป็นมะเร็งคุณภาพชีวิตคนเป็นเอดโอต่อไปนี้ยาทำให้ปวดหัวกูไม่กินละไม่ใช่นะ อย่าได้เข้าใจอย่างนั้นเด็ดขาดนะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเขายังคงกินยาต้านเอดส์
ค่ะ ต้องทานยาต้านไวรัสตามปกติ
แต่ว่าเขาทำทานผลิตภัณฑ์อาหารเสริมของอาจารย์พิเชษฐ์เข้าไป
ใช่ค่ะ
แล้วเขาเป็นไงบ้างคะ
ครับ
ตอนนี้ก็แข็งแรง เขาบอกว่าทานทานอาหารได้มากขึ้น เห็นอะไรก็อยากทานคือรู้สึกอยากทานจากจากเดิมเนี่ยความรู้สึกของเขาก็คือไม่รู้สึกหิวรู้สึกอะไร
อืม ครับสบาย
คือวันๆก็ทานข้าวไปตามเวลา
ครับ
อ่าเอาเที่ยงแล้วนะเอาก็ทานอาหารกลางวันไปเพราะเดี๋ยวมันจะได้กินอยู่
แต่มันไม่อร่อยแล้ว
มันจะ
ครับ
ใช่ไหม
ได้กินอยู่กินยาไปตามเวลาเข้านอนให้มันหมดไปวันๆหนึ่งถึงเวลาก็ทานข้าวเย็น
เออๆ
แต่เดี๋ยวนี้ไม่ถึงเที่ยงเอ๊ะมันชักหิวแล้วเนาะอ่าแล้วได้กลิ่นหอมอาหารอันนี้นึกอยากทานนู่นนี่ก็ทานได้เยอะขึ้น
ครับ เขาบอกว่าการที่คนเราอยากอาหารเนี่ย มันเป็นสัญญาณของการมีชีวิตอยู่
ค่ะ
อยากอาหารเป็นสัญญาณของชีวิตอย่างแต่งตัวเป็นสัญญาณของการไม่แก่
อื
อืม
จำไว้
ม
มิน่า <laughs> อาจารย์มีครบ อาจารย์มีครบ
ค่ะ
คนเราถ้าหิวเนี่ยเรายังไม่อยากตาย
ครับ
ค่ะ
แต่คนเราที่ยังห่วงใยตู้เสื้อผ้าเนี่ยแสดงว่ายังไม่อยากแก่
เออ เออ
อืม
น้ำหนักขึ้นเยอะไหมครับอาจารย์
ค่ะ น้ำหนักขึ้นภายในสามอาทิตย์เขาขึ้นสองกิโลนะคะ ซึ่งยังไม่ถึงเดือนเลยเนาะส่วนอีกรายหนึ่งประมาณสิบวันก็ขึ้นสองกิโลนะคะแล้วก็
อ๋อ ครับ แนวโน้มดีทิศทางดี
ค่ะ แล้วก็มีคนมาทักทายค่ะ
สิบวัน
ครับ
สิบวัน มีคน
เรื่องของการนอนหลับล่ะครับ
การนอนหลับหลับดีมากนะคะคนไข้คนไข้บางคนนะคะเขาทานยาต้านไวรัส
อา
มันจะมีสูตรหนึ่งนะคะอาจารย์ ที่ไม่น่าเชื่อเลยว่ามียาตัวหนึ่งที่ทานแล้วจะฝันร้าย
เฮ้ย
ค่ะ จริงๆค่ะ
อย่าไม่กินนะ
ค่ะ
Side effect ที่ฝัน
กลัวมาก
ค่ะ
ร้าย
เลย
ก็คือ side effect ของยาตัวเนี้ยนะคะ
ครับ
จะทำให้ฝันร้ายหรือฝันแปลก ฝันที่ไม่อยากฝัน
อา ๆ ๆอา
โอ้
นะคะ แล้วมีคนไข้คนนี้ต้องทนทุกข์ทรมานกับไม่อยากจะนอนหลับเลยเนี่ย
อาจารย์อธิบายได้ไหมว่าตัวยาอะไรในยานั้นที่มันเป็นเหตุทำให้ฝันร้าย
ชื่อ ยา เอฟฟาไวเรนส์ค่ะ
เพราะอะไรมันถึงทำให้คนฝันร้าย
อีเอฟวีมันเป็นฤทธิ์ของยาซึ่งมันเป็นกลไกชนิดหนึ่งที่มีผลต่อกระบวนการทำงานของสมองนะคะ
นั่นสิทำไมไปชวนให้ฝันร้ายอ่ะ
อืม
ซึ่งในเชิงลึกเนี่ยคงจะต้องไปศึกษาเพิ่มเติมว่ามันมีกระบวนการอย่างไร แต่ผลออกมาที่เขา list ไว้ใน ในสรรพคุณของยาหรือฤทธิ์ข้างเคียงนี่เขาระบุไว้เป็นทางการเลยนะคะ
ครับ ครับ
อือฮึ
ว่าจะมีการฝันร้ายนะคะ
ดังนั้นพอได้รับบิมไปด้วย
น่ากลัวนะ
ค่ะเขาบอกว่าตอนนี้ไม่ต้องฝันแล้วก็คือหลับตั้งแต่ต้นจนตื่นตอนเช้าเลยคือ
มันช่วย อ๋อ
อืมอืม
หลับสบายนะ
ครับ
อืม
คะมันหลับสนิทหลับลึกเมื่อก่อนนี่คือหลับหลับตื่นตื่นกับฝันร้ายเนี่ย
ครับ
ฝันแล้วมันตกใจตื่นมามันมันมันกลัวต่ออีกเนาะ
อา ครับ
คนฝันร้ายตกใจมามันไอ้ตื่นขึ้นมามันไม่สบายใจทั้งนั้นน่ะ
มัน ก็ใช่สิมันก็ไม่อยากหลับอีกแล้วหรือมันก็หลับหลับตื่นตื่นกับฝันเนี่ยแต่ตอน
ไม่อยากนอนว่างั้นเถอะ
ค่ะคือทำนองนั้น
เออ ๆ ครับ อาจารย์พิเชษฐ์
อืม
นะ
มีอะไรเสริมไหมครับ?
ผมกลัวว่าจะถามว่าทำไมทำให้ฝันร้ายมันหายไป
อ่า
ผมก็ต้องเรียนตรงๆว่ายังตอบไม่ได้ครับ
ไม่แต่ว่าอันเนี้ย
อันนี้ก็ต้องศึกษาต่อ
เสร็จแล้วนี่อาจารย์น่าจะตอบได้แน่นอนว่า
ฮะ
จากคนที่เรียกว่ากินยาต้านไวรัสจนกระทั่งจะหมดหวัง
ครับ ครับ
นะครับแต่ในที่สุดแล้วพอเขาได้รับทานอาหารเสริมตรงนี้เนี่ยคุณภาพชีวิตเขาดีขึ้น
ครับ
อืม
อันนี้อาจารย์คงอธิบายได้
ครับครับ
ครับ
ว่าคุณภาพชีวิตมันดีขึ้นได้เพราะเหตุอันใด
ใช่ครับแล้วก็เราก็พบว่า เริ่มมี CD4 เพิ่มขึ้น
อืม
อืม
CD4 เพิ่มขึ้นในในเวลาหนึ่งเดือนนะฮะ
อ่าฮะ
ครับ
แม้ว่าคนที่ CD4 วัดเมื่อวานนี้
ค่ะ
ฮะ
หกร้อยกว่าซึ่งตามปกติมันไม่ควรจะเพิ่มง่ายๆแล้ว
ครับ
ก็เพิ่มภายในหนึ่งเดือนเพิ่มมาได้ยี่สิบห้า
อืม
อืม
ก็แสดงว่ามันต้องเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆแหละ
อ่าฮะ
ครับ
ครับ
ค่ะ ซึ่ง
มันมันคือกลไกอะไรที่ไปทำตรงนั้นจนกระทั่งชีวิต
ก็คือคือไปเพิ่มเพิ่ม ที เอช หนึ่ง ที เอช สิบเจ็ด นะครับอาจารย์
อืมอืม
ก็แต่กลไกที่เรารู้กันอยู่
เพราะฉะนั้นพูดง่ายๆว่าการสื่อสารเพื่อเตือนใจทหารให้ลุกขึ้นมาต่อสู้กับไวรัสเนี่ยมันก็ดีขึ้น
ครับ ใช่ครับ
ทำงานมีประสิทธิภาพมากขึ้นรู้ตัวทันเวลา
ใช่ครับ ใช่ครับ
ทำให้ศัตรูไม่มีโอกาสจะเติบโต
อือฮึ
นะฮะในลักษณะที่เป็นแบบนั้น
อือฮึ ครับ
ครับ
นะครับ